สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้นะคะมาพบกับครูดานะคะในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมค่ะเรื่องการมีส่วนร่วมในการจัดการสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนนะคะอ่าจากการที่ครูได้ส่งลิงก์แบบทดสอบก่อนเรียนในคาบที่แล้วนะคะวันนี้นะคะเราจะมาเข้าเนื้อหากันเลยนะคะแต่ก่อนอื่นนะคะครูมีเกมสนุกๆให้นักเรียนเล่นกันด้วยนะคะอ่าเราไปเล่นกันเลยค่ะ
สวัสดีครับผมวันนี้เราจะมาเล่นเกมคัดแยกขยะนะครับน้องๆพร้อมแล้วไปเล่นเกมคัดแยกขยะได้เลยครับ ข้อที่หนึ่งนะครับผมขยะในข้อใดต่อไปนี้ไม่ตรงกับถังขยะพร้อมแล้วจับเวลาครับ หมดเวลานะครับผมเฉลยคือข้อขอไข่ ข้อที่สองนะครับผมขยะในข้อใดต่อไปนี้ไม่เข้าพวก หมดเวลานะครับเฉลยคือข้อคอควาย ข้อที่สามนะครับผมขยะในข้อใดต่อไปนี้ไม่ตรงกับถังขยะ หมดเวลานะครับเฉลยคือข้ององู ข้อที่สี่นะครับผมขยะใดไม่เข้าพวก หมดเวลานะครับเฉลยคือข้อกอไก่ ข้อที่ห้าขยะใดลงไม่ตรงกับถังขยะ หมดเวลานะครับผมเฉลยคือข้อกอไก่
เป็นไงกันบ้างคะนักเรียนจากห้าข้อได้กันกี่คะแนนคะอ่าเกมนี้นะคะมีชื่อว่าเกมคัดแยกขยะค่ะ นักเรียนรู้ไหมคะว่าทำไมเราต้องมีการคัดแยกขยะ เพราะช่วยลดปริมาณขยะให้น้อยลง ช่วยประหยัดงบประมาณที่ใช้ในการกำจัดขยะ ช่วยลดการสิ้นเปลืองพลังงานและทรัพยากรและช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมที่เกิดมลพิษต่อโลกให้น้อยลงนั่นเองนะคะ นักเรียนเคยสังเกตไหมคะว่าถังขยะเนี่ยมีกี่สีและแต่ละสีเนี่ยใส่ขยะประเภทอะไรบ้างนะคะอ่ะเรามาดูกันเลยนะคะ ถังขยะมีสีสีด้วยกัน หนึ่ง ถังขยะสีเขียว คือถังขยะที่ย่อยสลายได้ เช่น เศษอาหาร กิ่งไม้ ใบไม้ และขยะอีกมากมายที่สามารถย่อยสลายได้ค่ะ สอง ถังขยะสีเหลือง คือถังขยะที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ เช่น กระดาษ ขวดน้ำ แก้วน้ำ เศษเหล็ก สาม ถังขยะสีน้ำเงิน คือถังขยะที่ไม่สามารถนำกลับมาใช้ได้ เช่น กล่องโฟม ถุงขนม พลาสติก สี่ ถังขยะสีแดง คือถังขยะที่เป็นพิษ เช่น กระป๋องสี สเปรย์ แบตเตอรี่ ยาฆ่าแมลง และอื่นๆที่เป็นพิษค่ะนักเรียน นักเรียนรู้ไหมคะว่าถ้าโลกของเราเนี่ยมีขยะมากจนเกินไปจะส่งผลกระทบอย่างไรบ้าง
หนึ่ง ปัญหากลิ่นเหม็นสร้างความรำคาญให้แก่มนุษย์ สอง แหล่งน้ำเสียมีอินทรีย์สารเน่าเปื่อยปะปนอยู่ เป็นอันตรายต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ สาม เป็นแหล่งเพาะพันธุ์เชื้อโรคและสัตว์นำโรคต่างๆ เช่น หนู แมลงวัน สี่ ทำให้ชุมชนขาดความสะอาด สวยงาม และไม่น่าอยู่นะคะ ห้า สูญเสียค่าใช้จ่ายในการเก็บและกำจัดขยะค่ะ
นักเรียนรู้ไหมคะว่าการกำจัดขยะโดยอาศัยหลัก ห้า อาร์ เนี่ยมีอะไรบ้าง เรามาดูกันเลยนะคะ
หนึ่ง Reduce คือการลดปริมาณขยะโดยลดการใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีบรรจุภัณฑ์สิ้นเปลือง สอง Reuse คือการนำมาใช้ซ้ำ เช่น ขวดแก้ว กล่อง กระดาษ กระดาษพิมพ์หน้าหลัง สาม Repair คือการซ่อมแซม แก้ไขสิ่งของต่างๆ ให้สามารถใช้งานต่อได้ สี่ Reject คือการหลีกเลี่ยงใช้สิ่งที่ก่อให้เกิดมลพิษ ห้า Recycle คือการแปลสภาพและหมุนเวียนนำกลับมาใช้ได้ใหม่ โดยนำไปผ่านกระบวนการผลิตใหม่อีกครั้ง
สรุปนะคะนักเรียนถังขยะแบ่งออกเป็น สี่ ประเภทด้วยกันนะคะ ซึ่งแต่ละประเภทนั้นก็รับขยะที่แตกต่างกัน ดังนั้นนักเรียนควรทิ้งขยะให้ถูกสีและก็ถูกถังกันด้วยนะคะ เพื่อง่ายต่อการคัดแยกขยะนั่นเองนะคะ เป็นไงกันบ้างคะนักเรียนได้ความรู้กันไหมคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ครูมีแบบทดสอบหลังเรียนให้นักเรียนทำด้วยนะคะ เดี๋ยวครูจะทิ้งลิงก์เอาไว้ข้างล่างนี้นะคะ ให้นักเรียนทำและก็ส่งให้ครูภายในอาทิตย์นี้นะคะ